ซุปซิปกระจิบข่าว ซุปซิปกระจิบข่าว ซุปซิปกระจิบข่าว
สวัสดีค่ะซุปซิปกระจิบข่าวมาแล้วจ้าชิโกะค่ะนัดค่ะเอาฟังค่ะ เพื่อนๆเคยท้อกันหรือเปล่าคะ เคยค่ะ เวลาท้อนะกอดตุ๊กตาและคุณแม่ค่ะ ส่วนพี่นะ จะหาอะไรอร่อยๆมาทาน แต่ทุกคนมีวิธีแตกต่างกัน แต่น้องชิโกะอยากรู้จังเลยว่า ชาว Character Club มีวิธีอย่างไรบ้าง งั้นไปชมกันเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้ตักกี้แสนซนคนสวยนะคะ จะพาไปสัมภาษณ์ชาว Character Club กันค่ะว่า เวลาเขาท้อนะคะ เขารู้สึกยังไง และเขาจะทำยังไงให้รู้สึกดีขึ้นนะคะ ตามมาเลยค่ะ กำลังนั่งเมากันอยู่เลยค่ะ
หนูไม่รู้หนูทำอะไรหนูต้อง
ค่ะ สวัสดีค่ะ การท้อแท้คืออยากไปทะเลค่ะ เพราะว่าเอ่อมันเป็นที่ที่ชอบแล้วรักมากเลย ถ้าไม่สบายใจเคยขับไปตอนสี่ทุ่มห้าทุ่มเลยค่ะกลับไปที่ที่ทะเลค่ะแล้วก็ไปไปไปอยู่ตรงจุดนั้นสักพักกลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะเวลาท้อคุณแม่ก็จะหามุมเงียบๆนั่งอยู่คนเดียวแล้วก็โทรหาเพื่อนค่ะเมาส์เพื่อสร้างกำลังใจให้ตัวเองว่าไม่ได้อยู่คนเดียวนะยังมีเพื่อน
ชอบฟังเพลงนะ เพราะว่าฟังเพลงแล้วมันจะทำให้เรารู้สึก ผ่อนคลายได้แรงบันดาลใจใหม่ๆ
กินค่ะ กินไม่ก็อ่านหนังสือไม่ก็ดูทีวีไม่ก็นอนอยู่แค่นี้แหละค่ะ ก็จะรู้สึกดีขึ้นเลย
เวลาท้อจะก็ไหว้พระ แล้วก็ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วขอให้มันดีขึ้นแค่นั้นเองแล้วสักพักหนึ่งมันก็ดีขึ้นเองมันก็เป็นที่พึ่งทางใจใช่ไหมคะ
เวลาท้อใช่ไหมผมจะใช้หลักธรรมะเข้ามารักษาใจ ผมจะนั่งนิ่งๆหายใจลึกๆเราได้ทำสมาธิแล้วก็จะคิดนึกถึงสิ่งดีๆที่เราเคยผ่านมาท้อเราก็ต้องสู้ต่อไปเป็นกำลังใจให้ตัวเอง
กำลังใจ จากใครนะ ขอเป็นทางให้ฉันได้ไหม เออเหอแต่ละคนมีไอเดียที่น่าสนใจทั้งนั้นเลยนะเนี่ยถ้าพี่ตะหลิวคิดจะขอยืมไปใช้บ้าง คงไม่ว่ากันนะครับ และอย่าลืมนะคะท้อได้แต่อย่าถอย เป็นกำลังใจให้ทุกคนสู้ๆครับ วันนี้ก่อนไป มีคลิปตำรวจออกลีลาการโบกรถได้มันมาก ลาไปแล้วจ้า บ๊ายบาย
Yeah, top dog.
ท้อได้แต่อย่าถอยนะคะ สู้ๆค่ะ ไอเดียเจ๋งๆแบบนี้ขอยืมไปใช้บ้างนะ
คำถามวันนี้ถามว่าถ้าเพื่อนๆท้อเพื่อนๆมีวิธีทำอย่างไร
คำตอบใครโดนใจมากที่สุดแล้วไปเลยของไว้ชิ้นนี้ วันนี้ก็หมดเวลาของซุปซิปกระจิบข่าวแล้วไปพบกับพวกเราได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ซุปซิปกระจิบข่าว ซุปซิปกระจิบข่าว ซุปซิปกระจิบข่าว